สวัสดีครับผมวิชัย สุขอร่ามนะครับผม ดูแลไร่ สวนทุเรียนสามผู้การนะครับผมวันนี้เรามาดูการตัดแต่งกิ่งเอ้ยตัดแต่งลูกนะครับ ตอนนี้ลูกออกเยอะมากครับปีนี้ติดกันอย่างหนาแน่น ผมก็เลยต้องตัดสินใจ แต่งออกบ้างอันนี้ก็แต่งออกไปแล้วนะครับก็ยังเหลืออยู่เยอะ ก็ทยอยแต่งออกไปเรื่อยๆ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงลูกไม่ไหวต้นอายุห้าปี ออกดอก ปีที่สองนะครับมาดูต้นนี้แล้วต้นถัดมา ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ลูกยังเหลืออีกเป็นหลักร้อยนะครับผม ออกทุกกิ่งนะครับผมทุเรียนห้าปี ไม่รู้ว่าถ้าเอาไว้หมดนี่ คงจะเลี้ยงลูกกันไม่ไหวแน่เลยมากเกิน ผมต้นนี้ โอเคนะพามาดูต้นถัดไปเลยครับ ช่วงนี้ ต้นนี้ก็โอ้ยหล้ม ครับผมอ่าต้นนี้อ่ายังมีทุกต้นนะครับผมปีนี้ทุเรียนดกดีมากเลยครับผม ออกดอกออกลูกกันเยอะมากดูต้นนี้ครับผม ติดยันยอดเลยครับผม ดูทุกต้นแล้ววันนี้เราแต่งออกเป็นครั้งที่สองแล้วครับ ครั้งแรกเรา หลังจาก หลังจากหางแย้ไหม้ประมาณ สิบวันเราก็เริ่มแต่ง คัดออกบ้าง อันนี้ครับผม อันนี้ครับอันต้นนี้ก็ติด ขึ้นไปยันยอดเหมือนกันครับผม ครับผมต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้ก็ ทุกต้นอายุห้าปีเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวแต่งออกเพิ่มเดี๋ยวจะมานำเสนอให้ดูอีกทีนะครับสวัสดีครับ